ดูก่อนว่าเราจะกินอะไร อะไรแปลกๆให้ทุกคนกินกับน้องอันนั้นไหมอยากเจอมาให้มันใจคือความรักที่มัน เจอลองมาหากอดหนูจะเจอรับรู้คืนตบนั้นได้เลย เมืองนี้นะคะสำหรับน้องอนันต์ก็คือเมืองน่าอยู่มากค่ะวันนี้น้องอนันต์สวยไหมข้าวเหนียว นิดหน่อย อย่า
Nè cho thấy.
นี่ค่ะข้าวเหนียวค่ะ ตอนนี้หนูจะซื้อหนึ่งอย่าเจ้ากองหมกซอย หนูซื้อหนึ่งค่ะทุกคน
15 hay 12?
Dạ 15 đặc biệt. คุณป้าถามหนูว่ากิน ประมาณกี่บาท หนูบอกว่ากินประมาณ20 บาท เพราะว่ามีสองราคาค่ะ คุณป้ากำลังทำ จะวาง ข้าวเหนียว แต่ว่าไม่ใช่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อันนี้ข้าวเหนียวกินกับอะไรหนูยังไม่รู้ค่ะ คุณป้ากำลังทำ จะวางทุกอย่างที่นี่ ใช่แล้วก็หมู เล็กๆ หมูเอ็ดแล้วก็มีอะไรอีก Cái đó là cái gì chị?
Cái này là gà,
À,
cái này là trứng cuộn, trứng chiên cuộn,
มีไก่
rồi cái này lạp xưởng,
มีไก่แล้วก็มีไข่ค่ะทุกคน แล้วก็จะวางน้ำอีก
trứng cút kho,
แล้วก็อันนี้ ไก่นิดหน่อยเล็ก มากอย่าหมูจุ๊บ
tương ớt.
หนูกินเผ็ดนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้หนูเป็นคนไทยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว Bao nhiêu tiền ạ?
15 em.
20 บาท Chị lấy giùm em đi.
Thái hả? Em Thái hả?
Dạ em là người Việt làm TikTok Thái Lan. Ừ.
Cảm ơn em.
Cảm ơn chị. Cảm ơn chị. ได้แล้วค่ะ คุณป้าถามว่าหนูเป็นคนไทยเหรอ หนูบอกว่าไม่ใช่ หนูเป็นคนเวียดนาม นี่ที่ร้าน นิดหน่อยเล็กมาก หนูเป็นคนเวียดนามแต่ว่า หนูทำTikTok ให้คนไทยดู แค่นั้นเอง จริงๆนะคะ หนูพูดตรงๆนะคะ คนที่นี่อ่ะเขาน่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่าที่เมืองนี้นะคะ ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวเยอะ อันนี้ไกลๆที่บ้านเกิดของหนองอนันต์ค่ะ หนูได้ซื้อแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะหาที่ ร้านกาแฟนะคะ เราจะดูก่อนว่า คนเวียดนาม ตอนเช้านี่ เขา ทำอะไร ไปกับน้องอนันต์นะคะใกล้ถึงแล้วใจเย็นนะคะ โตนั่งนิดหน่อย Dạ xin chào, cho em một cà phê sữa. Cho em một cà phê sữa. หนูสั่งกาแฟใส่นม Em ngồi ở cái ghế màu vàng được không? หนูเรียงให้นั่งค่ะ เขาจะนั่งอย่างนี้เห็นคนอื่นไหมคะ ว่าไม่เห็นคนอื่นไหม ว่าเขาจะนั่ง เก้าอี้นิดหน่อย เก้าอี้เล็กมาก หนูกำลังอยากกำลัง Bao nhiêu tiền ạ? 25 บาท Chị lấy giùm em. เขาเลือกเองค่ะทุกคน Dạ หนูได้กาแฟเวียดนามแล้วค่ะ กาแฟใส่นม ของเวียดนามนะคะ ทุกคนหอมมากค่ะทุกคน เพราะว่านานแล้วหนูไม่ได้ดื่มกาแฟนี้หลังจากวันที่หนูรีวิวกาแฟ ไฮแลนด์อยู่ที่เมืองดาหนังอ่ะ แซ่บมาก แซ่บมาก ทุกคนค่ะทุกคนกินข้าวเหนียวผสมกับหนังอันนั้นนะคะ นี่ ข้าวเหนียวเวียดนามจะเป็นอย่างนี้นะคะ มากินกับหนูไหมคะทุกคน ไม่มีข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็เวลาคนเวียดนามกินข้าวเหนียวใช่ไหมเขาจะวางที่ อันนี้ตัวนี้ไข่ แล้วก็มีอันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันนี้สีแดง สีแดงของหมูค่ะไข่เล็กๆไข่นี้มาจากนกค่ะผมไม่รู้ภาษาไทยเรียกยังไง หมูสับไก่อันนี้ไก่จะมีอันนี้แต่ไม่รู้เรียกว่าอะไร หอมมาก ตัวข้าวเหนียวของเวียดนามเขาจะเป็น ข้าวเหนียวนิดหน่อย ไม่ใจอันนี้นิดหน่อยใหญ่ๆแต่ว่า ทุกอย่างมันนิดหน่อย เล็กมาก หมูสีแดง หมูแดง หอมมาก อร่อยมาก การกินข้าวเหนียวของคนเวียดนามจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ การดื่มกาแฟของคนเวียดนามจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ ผู้ชายเวียดนามเขานั่งเก้าอี้เล็กมากก็ได้ค่ะ25 บาทไข่ค่ะ พวกเบบี้อยากเห็นข้างหน้าของหนองอนันต์จะมีอะไรไหมคะ ข้างหน้าของน้องอันจะมีรถ ที่เมืองกันเทอรถไม่เยอะค่ะ 80% เขาเจอกี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคน ดื่มนิดหน่อยกาแฟ รู้สึกว่าชีวิตใหม่ค่ะ ชีวิตมันคือแบบดีขึ้น หอมมากเวลาทุกคนไปไหนดื่มกาแฟเวียดนามอยู่ที่ร้านเล็กๆเหมือนหนูกำลังนั่งนี่เขาจะวางจาให้ทุกคนดื่มนะคะ เขาจะวางจากับน้ำแข็งอย่างนี้ คนเวียดนามกินน้ำแข็งนิดหน่อยนะคะทุกคนนี่น้ำกาแฟเยอะมากและน้ำแข็งนิดหน่อย ตอนนี้ หนูรู้สึกพุงหนูใหญ่ขึ้นและหนูอิ่มแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ผู้บีบีเป็นที่รักของหนังนันค่ะผู้บีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์ให้หนองอันอันด้วยนะคะ หนูจะมีความสุขมากๆเลย จะมีโอกาสทำคลิปใหม่ให้ผู้พี่ดูอีกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะผู้พี่ตอนนี้หนูขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณผู้พี่ที่เป็น FC ของหนูรักนะคะ ขอบคุณครับ บ๊ายบายค่ะ